เข้าให้ทันนะครับเข้าให้ทันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมไม่เจอคนเล่นโอมานี้นานมากเลยนะ
An ally has been defeated.
เฮ้ย มนโดดเหรอ
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
เดี๋ยวโดนลูดเดี๋ยวโดนลูด ตายเกลี้ยงหมดเลยเหรอ
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
เปรี้ยว
An enemy has
เฮ้ยรู้จักลุงน้อยไปนะเว้ย เฮ้ย ไม่แก่เขาไม่เรียกลุงหรอก <laughs> ขนมกรุบขนมกรุบ เจอคนเล่นโลเหมือนเล่นก็เล่นกันก็งอกกันแงกอะไรอย่างนี้ โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
แขนมันแขนถอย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 มันแขนมันแขนนะครับ <laughs> มันแขนมันแขน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มันแขนผมมันแขนผมอ้าวโดนลูดอ้าว หน่อยเดียวเอง ไม่น่าตายตัวเมื่อกี้ผมบอกจริงนะไม่น่าตาย นะครับ ใช่ไหมมันเราต้องรอดอยู่แล้วพี่ กดอมตะไม่ทันงี้เปิดโปรไม่ทัน ไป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  เปิดโปรไม่ทันนะครับ <laughs> เยอะ ผมเล่น Baldum ตรงนี้ผมต้องอะไรช็อกโกแลตตึงแฟตจันจะทานต่อ
An ally has been defeated.
โอ้ย เขาบอกว่าเพื่อนไม่พร้อมนะครับ <coughs> ต้องรอก่อนรอก่อน มันจะตายเยอะมันจะตายเยอะ
An enemy has been defeated.
ไม่ฝั่งที่เขาไดหน้าดูเลยนะ นะของฟรีของฟรีอยู่นะพี่
An ally has been defeated.
ไดหน้าดูเลยนะ
Double kill.
สิบเท่านะครับตอนนี้
An ally has been defeated.
ยิงฟรีจัด มันชอบได้นะ ระวังนะครับ
I do not bow to time.
โอ้โห กลุ่มสองเนี่ย
Tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Shut down. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Warrior's soul
อืม
Dragon and Slayer have evolved.
โอ้ ได้หุบแต่ไม่ได้เลย
An enemy has been defeated.
Nice assist.
Enemy ultimate. You have been defeated.
ผมไม่ตายนะ ทำไมอะเขาห้ามเล่นเหรอคุณลิลดา เอาอีกแล้วโลกแคบอีกแล้ว ทำไมมันเล่นไม่ได้เหรอไง
Holy Dragon has been defeated.
เอ๊ะปากช่องนี้ทำไมมันแคบจังเลยวะ
Your tower has been destroyed.
จังหวัดเขาก็ใหญ่
An ally has been defeated.
ทำไมจิตใจเธอช่างคับแคบแบบนี้
An enemy has been defeated.
โอ้ย
Destroyed.
These plains will once again be ours.
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ผมกันบอลแป๊บนะครับ
Double kill.
I roam wherever I please.
ออกสองชิ้นนะแล้วค่อยนี่นะครับ <coughs> ด้านข้างตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะ
Dark Slayer has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
I am.
Enemy onslaught.
อืม
Your tower has been destroyed. Shut down.
เอายากเอาเหยียด
Double kill.
I do not bow to time.
น่าจะตามไม่ทันนะผมว่า
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate. Bloodbath.
จบได้แล้วครับ จบได้แล้วจบได้แล้ว
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
สวย เล่นวิเตอร์อะไรมันเล่นแล้วมันชนะนะผมโลมให้นะโธ่ หยิบมาไม่ใช่ว่าไม่เคยเล่นนะ รีดูรีดูรีดูโลก็ได้ เล่นมาหมดแล้ว เล่นตั้งแต่พวกเธอยังไม่โหลดเกมกันอะ เข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม เก่งมากๆครับ โดนไปเท่าไหร่ โอ้โดนไม่เยอะตานี้โดนไม่เยอะเห็นไหมถ้าเล่นอารัมมาโดนเยอะ เล่น Baldum กันมาจากไกลๆผมจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้แล้วกันการเล่น Baldum นะครับคล้ายๆการเล่นคล้ายๆการเล่นล็อกซี่ มันจะไกลๆกับการบังคับให้ฝั่งตรงข้ามมาออกรองเท้ากันซีซี ตัวนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ออกเนี่ยคุณจะโดนงัดข้ามหัวนะครับคล้ายๆกับล็อกซี่ถ้าคุณไม่ออกคุณจะโดนดึงยาวๆเลยนะครับจะขัดขืนไม่ค่อยได้ นะครับ การที่คุณออกแบบเนี้ย คุณจะโดน Baldum งัดนะครับถ้าคุณแข็งพอน่ะคุณก็ยืนไหวถ้าแต่ถ้าคุณโดนงัดข้ามหัวน่ะโอกาสที่คุณตายค่อนข้างสูง Baldum กับล็อกซี่คล้ายๆกันนะครับ ถ้าถ้าแบบเนี้ยแล้วแล้วแล้วถ้าป่าเล่นเป็น mage อะเล่นกับ Baldum อาจจะเล่นยากเพราะเขาจะออกไอ้เนี่ยกันป่าอยู่แล้วนะออกรองเท้ากันป่าไอ้ตัวเนี้ยกันป่าแล้วก็กัน Baldum ด้วยนะครับ แต่ถ้า Baldum เล่นกับตัวตีกายภาพน่ะ เขาเรียกว่าประสิทธิภาพของ Baldum อาจจะเพิ่มมากขึ้นเขาเรียกใช้ ใช้ถูกต้องนะครับใช้ถูกต้อง ไม่ใช้ได้หมดแหละถ้าคุณแข่งพอนะคุณก็สู้ได้กับ Baldum นะ นะครับไม่ต้องออกเผาเยอะแต่เห็นไหมผมยังไม่ออกเผาเลยเลยออกแค่พลังแฝงเผาเฉย ไอ้เถาวันเถาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถนะ นะครับเก่งมากๆเลยนะครับ